เขาจะได้ไม่เบื่อไปหาคนอื่น
จริงด้วยค่ะ
นี่วิชาเรียนทำอาหารหรือว่าวิชาจับผู้ชายกันแน่คะเนี่ย
แฟนพี่ต้องเซอร์ไพรส์แน่เลยอ่ะ เพราะชีวิตนี้เขาคงจะไม่เคยกินไก่ต้มข่าที่ไหนมาก่อน
ก็จริงค่ะ ถ้าแฟนลินอยากกิน ลินก็คงต้องพามากินที่นี่เอง
ทำเป็นแล้วไม่เห็นต้องพามากินเลยนี่คะ
นั่นสิคะ ที่พี่มาเรียนทำอาหารเนี่ย ก็เพราะอยากมัดใจคนที่บ้านด้วย
ใครจะอยากมัดใจผู้ชายด้วยเมนูแปลกๆแบบนี้ก็เชิญเลยค่ะ ลินขอเลือกเมนูที่ลินมั่นใจดีกว่า
พวกผู้ชายเขาไม่ชอบของแปลกเหรอคะพี่อลิน
สำหรับผู้ชายเนี่ย ความแปลกใหม่มันก็ใช้ได้กับบางเรื่องเท่านั้นแหละ ง่ายที่สุดก็ อยู่ที่ตัวเรา ต้องทำตัวเป็นของแปลกใหม่ให้กับเขาบ้าง เขาจะได้ไม่เบื่อไปหาคนอื่น
จริงด้วยค่ะ
นี่วิชาเรียนทำอาหารหรือว่าวิชาจับผู้ชายกันแน่คะเนี่ย
<coughs>
เลือดใหม่หัวใจนักปรุง สตรีมตอนใหม่ที่แอป Monomax ดูสดพร้อมกันที่ช่อง Mono29